มาก VR น่ะ
อ่ะ
อ้าว
ครับ
เริ่มเลยค่ะ
แย่ อ่ะหยิ่นวอร์เป็นไงบ้างมาร่วมงานกับทางมางานวันนี้มางาน WeTV ความรู้สึกเรา
ปุบปับมากเลยอะ
ผมเอา
เมื่อกี้เดินเข้ามา
เออ
<laughs> ก็คือ
เออจะเออ
สัมภาษณ์เลย
เมื่อกี้ยังเดินเล่นกันอยู่เลย
ลงรถปุ๊บขึ้นลิฟต์มาสัมภาษณ์เลยฮะ
เออ
ใช่
เออทำไมปุบปับอย่างนั้นเหมือนคิวเราก็ปุบปับจริงๆเหมือนกันนะเพราะเพิ่งเห็นประกาศ
ใช่ครับ คือ
line up มาว่าเออหยิ่นกับวอร์จะมา
เมื่อกี้ผมนึกว่าจะแบบเดินชิลกันนู่นนี่แล้วก็อันนี้สัมภาษณ์เลยมาเลยครับ
ไม่มีใครบอกล่วงหน้า
เป็นยังไงใช่ไหมครับ
ไม่มีใครบอกล่วงหน้า ความรู้สึกเป็นไงบ้างมาร่วมงานกับทาง WeTV วันนี้
อ๋อก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆครับที่ทาง WeTV เชิญมาแล้วก็เราก็มีซีรีส์ร่วมกับ WeTV ด้วยครับก็รู้สึกว่าดีใจครับ
วันนี้ก็ได้มาพูดคุยแหละครับ
ใช่ใช่
พูดซีรีส์นิดหน่อย
เรื่องอะไรครับ
อ่ะ เรื่องอะไรคะ
เรื่อง
เรื่องอะไรครับปีนี้ line up
เอ้ยมัน
ที่รักสารวัตรเทียครับ
อ่า
อ่า
เขาบอกได้แล้วใช่ไหมคะบอกได้แล้ว บอก
แต่ผม
บอก
ไปแล้วค่ะ
บอกไปแล้ว
ได้แล้วครับบอกไปแล้วครับด้วย
บอกไปแล้วด้วย
เมื่อกี้
หมายถึงเมื่อกี้
หรือว่าเขาต้องรอพูดข้างใน
รูปแบบ
ไม่รู้
ซีรีส์
ซีรีส์
เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร
เส้นเรื่องเป็นยังไง
ก็เป็น จริงๆธีมหลักคือธีมตำรวจครับ ใช่แต่ว่าถ้าตัวลายของเรื่อง pain point ของเขาก็คือ ตัวพระเอกจะดวงตก แบบ ถ้างั้นก็ต้องให้ ใช้วิธีแก้ดวงแก้เคล็ดอะไรเงี้ยโดยการหาคนที่เกิดวันจันทร์ ที่13
ใช่ๆแล้วก็มาแต่งงานแก้เคล็ดครับแล้วคราวเนี้ยแม่ก็เป็นกังวลมากแม่เขาอะเป็นกังวลมากเพราะว่าเขาก็แบบดวงซวยมาโดยตลอดอย่างเห็นได้ชัดแล้วเขาก็เลยไปเจอ มีจังหวะป๊ะกัน ที่สนที่เขาทำงานครับแล้วก็บังเอิญเจอคนที่เกิดวันจันทร์วันที่13ตุลาก็คือตัวผมเอง
อ๋อ
ซึ่งเป็น บังเอิญอีกว่าเป็นตำรวจที่เป็นลูกน้องในทีมเขาอีกทีหนึ่งเราก็เลยแบบต้องมาแต่งงานกันเพื่อแก้เคล็ดอะไรอย่างเงี้ย
เงิน
เออ
ก็คือแต่งหลอกๆแล้วก็มาลุ้นกันว่าเอ้ยใครรักใครอะไรทำนองนี้ครับ
ซึ่งโดยปกติเป็นคนมีความเชื่อเรื่องนี้ไหมส่วนตัวว่าแบบว่า
แต่เรื่องนี้พี่
เรื่องดวงเรื่องแบบ
ผมว่าเรื่องดวงอ่ะเชื่อนะ
เออ
ก็เป็นอีกหนึ่ง ทุกๆอาชีพแล้วกันทุกๆจังหวะมีดวงหมดแบบนักฟุตบอลก็ตามหรือว่า ทุกๆอาชีพมีหมดที่ผมว่ามีหมด
อ๋อช่วงฝีเท้าไม่ดีก็คือไป
เดี๋ยว
คือไม่
ที่ดวงใช่ไหม
เออด้วย
ฝีเท้า ดีก็ต้องมีดวงด้วยในหลายๆเหตุการณ์รู้สึกว่าถ้างั้นดวงก็เกี่ยวกับทุกอาชีพนั่นแหละอะไรเงี้ยแต่ว่าในอย่างใน
อ๋อ
point ของเรื่องนี้คือการแต่งงานเรื่องดวงก็อันนี้ก็พีคอยู่เหมือนกัน
อ่
อ่า
ก็ต้องรอดู
า
ไม่ส่วนตัวเป็นคนเชื่อไหมคะ
คือ
แต่งงานแก้ดวงอะนะ
ไม่ใช่เรื่อง
ไม่ใช่เชื่อดวง
อ๋อแค่ดวงอ๋อถ้าดวง
เชื่อเรื่องดวงเออ
แต่งงาน
เฉยๆ
เออเออ
แก้ดวง
ถ้าดวงเฉยๆเชื่อครับผมเป็นคนเชื่อนะ
เออ
อ่ะถ้าแต่งงานแก้ดวงเชื่อปะ
แล้ว
อันนี้หนักไปหน่อย
ไม่น่าเชื่อละ
เออ
เออแล้วพี่ว่า
แล้วเรื่องนี้คือรวยรวยเรื่องแรกแบบจริงๆจังๆปรับตัวยังไงคะกับการต้องมาเล่นรวยเรื่องแรก
ปรับตัวเยอะเลยครับ <laughs> เดี๋ยวต้อง ทำการบ้านเลยไม่เคยรวย ในหนังในละครในอะไรมาก่อนเลย อาจจะไม่ชินเท่าไหร่
ในชีวิตล่ะคะ
ไอชีวิตก็ ยังไม่รวยล้นขนาดนั้น
อ่า
ก็แต่ชีวิตติดดินมาก
แต่การเป็นคนรวยไม่ยากใช่ไหมสำหรับหยิ่น
ยากนะ
จริงเหรอ
ผมขี้งกครับ
เอา
ผมขี้งกมากขี้งกก็เลยยากอยู่
อ่า
พี่วอลล่ะคะเชื่อเรื่องดวงไหมคะ
พี่ว่า
เรื่องดวงเหรอครับ ผมว่ามันเป็นก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตอะมันอาจจะไม่ได้เรียกว่าดวงแต่ผมรู้สึกว่าการที่เรา อะไรเล็กๆน้อยๆอะมันส่งผลในวงกว้างเสมออะครับ
เออ อ่า
ใช่เวลาเราสมมุติ ผมว่ามันเป็นศาสตร์ที่แบบละเอียดอ่อน แล้วก็สมมุติให้ไปแต่งแก้ดวงอะแสดงว่าเขามีศาสตร์ความรู้พื้นฐานในเรื่องนี้มาแล้วว่า
อ่า อ่า
คนที่เป็นอย่างเงี้ยโหงวเฮ้งจะเป็นยังไงแล้วมาแต่งกับเราโหงวเฮ้งมันจะเป็นยังไงมันจะส่งเสริมกันในด้านไหนมันเหมือนเป็นวิธีเล่าในทางอ้อมว่าการเกิดอะไรเล็กๆอะมันส่งผลดีในขนาดใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับเหมือน Butterfly Effect ที่แบบว่า เราอาจจะเปลี่ยนเลขนิดหน่อยแต่ว่ามันทำให้จิตวิทยาในใจเราอะมันพัฒนาแบบไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยแบบอย่างเช่นเลขเนี้ยเหมาะกับเราเพราะว่าอะไร character เรามันเหมาะกับตัวนี้หรือเปล่าแล้วว่ามันก็ส่งผลโดยไม่รู้ตัวไปให้เราชีวิต ให้เราดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเคยสัมผัสไหมคะแบบว่าเอ้ยช่วงแบบเอ้ยทำไม ช่วงนี้เราแบบ ดวงดีจังอะไรก็เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเคยไหมเคยมีประสบการณ์อะไรแบบนี้ไหม
อืม
สมมติไม่เคย
คิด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 แสดงว่า
ไม่ค่อยรู้ตัว
<laughs> คิด
ใช่
ไม่มี
ทำไมไม่อะ
คือไม่ค่อยได้คิดเรื่องนี้เลยครับขนาดแบบว่าเบอร์โทรศัพท์ผมเนี่ยใช้มาประมาณ10กว่าปีแล้วนะ
อ่า อ่า
ไปเช็กดูดีๆเนี่ยคือ
คือ
F เลยนะ
เหรอ
ใช่
จริงเห
ไม่ดี
ๆๆ
รอ
เลย
F แต่
ไม่ดีเลยเหรอ
ไม่ดีเลย
ว่าก็ใช้ตอบมาเรื่อยๆมันอยู่ที่ว่าความมั่นใจของเรามากกว่าว่าเราชอบอันนี้หรือเปล่า
เออ ส่วนตัวเคยเช็คดวงมาไหมแต่ละปีว่าเอ้ยดวงปีหน้าเราจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ไม่ได้เช็กเลยครับ
จริง
มีแต่แบบถ้าเกิด เพื่อนๆทำอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แบบลองเช็กเบอร์มือถือเราดีกว่าว่าเป็นยังไงเราก็จะเช็กตามเช็กชื่อเช็กอะไรอย่างเงี้ยว่ามันเป็นยังไงแล้วก็
อ่า เออ เออ
แต่พี่วอไม่เชื่อเหรอ
เออ
คือ อะไรที่ดีก็ทำ
แต่ไม่นี่ขนาดไม่เชื่อนะ
เออเยอะ
<laughs> เขาแซวอยู่ขนาดไม่เชื่อ
ขนาดไม่เชื่ออะไรนะ
เออ
ผูก
เออใช่เดี๋ยวนี้คู่ partner เขานิยมไปผูกดวงกันว่าเออดวงทำงานไปด้วยกันเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
ผมไม่มีเลยครับ
อืม
ไม่มี
เต็มที่ก็เข้าวัดไปวัดด้วยกัน
ไปวัด
อ่า
สบายสบายใจสบายใจประมาณนั้น
ทำบุญ
โอ้โหมันมีถึงขั้นผูกดวงด้วยกันเหรอ
ผูกดวงด้วยเหรอ
มีเดี๋ยวนี้เขาผูกด้ายแดงกันแล้วนะเธอ
ยังไงอะครับ
เออ
คือ ชึบๆๆอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ดวงคู่ดวงทำงานดวง
ไม่ได้ตัด
เออผูกชุบชุบชุบ
อ๋อ อ่าแต่มันใหม่อยู่ต้องศึกษา
เอานะ
เออ
ศึกษา
เอาเราเคยไปมูกันบ้างไหมเอาจริงสองคน
มูเหรอ
มีไปวัดครับตามผู้จัดการ
อืม
ที่ก็คือไปเพื่อความสบายใจในแต่ละครั้งในแต่ละปีแต่อะไรเงี้ยก็จะเป็นขนาดนั้นแต่ว่า
อ่า
ไม่ถึงขั้น เดินทาง เพื่อไปหลายๆที่อะไรเงี้ยไม่ถึงขั้นนั้น
อย่างคนจีนก็ชอบแก้ชงกันว่าปีนี้ชงไม่ชงอะไรเดี๋ยวเราเคยมีคนทักแบบนี้ว่าเฮ้ยปีนี้ดวงชงนะอะไรเงี้ย อาจจะ
อะไรครับ
ฟังเขาไม่มีอะไรฟังพี่เออเขาชอบ
ฟังไม่เป็นไร เขาชอบแต่รัฐเขาชอบเขาชอบเรื่องดวง
เขาชอบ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 เออ <laughs> ยังไม่กล้าตอบเลย
เออ
ปีชงเหรอ
จริงรู้ เออถ้าเกิดว่าหรือว่าหรือเขา
ไม่แบบบางทีแบบว่าเขาบอกว่าเออราศีเราหรือปีเรา
อืม
ชงอะไรอย่างเงี้ยต้องไปแก้ชงมีไหม
ไม่ เมื่อก่อนไม่เคยเชื่อเลยครับผมตั้งแต่จำความได้แล้วเคยเชื่อรอบเดียวตอนประมาณมสอง ช่วงนั้นมันจะมีแบบ เราได้ใช้โซเชียลบ้างอะไรเงี้ย
เออ
เราก็จะได้เห็นว่าเอ้ยปีนี้ปี นักษัตรไหนชงหรืออะไรเงี้ยเราก็เอ้ยเรา25%เราไม่ต้องแก้หรอก
อ่ะ
หมายถึงว่ามันไม่ได้หมัก
หมายถึงว่าเออ
เออเออเออ
ไม่ได้นาด
ไม่ได้ชงไม่ได้ชง
เออยังไม่เยอะ
นี่หว่า
อ
เต็ม
อะไรเงี้ยเออ
ยังไม่เยอะ
า
แล้วก็
ไม่ตรงเฉียวเฉียว
พอเห็นปุ๊บ ไปในปีนั้นผม มอไซค์ล้มเลย ไม่เคยผมอะที่บ้านห้ามขับมอไซค์มาโดยตลอดก็ต้องแอบ ฝึกอะไรเงี้ยเพื่อนก็ฝึกให้แล้วพอเริ่มจะแข็งหน่อย ก็เลยเริ่มซ่าแล้วหมาก็เลยวิ่งมาตัดหน้าเลยมสองมสอง
อ๋อ เออ
ก็เลยหักหลบ แล้วผมก็เลยเป็นแผลหมดเลยทั้งตัวแล้วก็ความจำเสื่อมในวันนั้นอะไรเงี้ย
เออ
อ่ะ
เสื่อมเสื่อมจริงเสื่อม
เคยเจออุบัติเหตุหนักขนาดนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวนะคือหมายถึงว่า
จำมันนั้นไม่ได้
ที่จริงถ้าเกิดเห็นแผลผมตามตัวนั้นก็คือเพราะหมามาตัด
อันนั้นอันเดียวเลยเคสนั้นเคสเดียวเลย
ใช่ไปฝึกที่บ้านเพื่อนแล้วก็นั่นแหละเป็นครั้งที่อ๋ออาจจะเกี่ยวกับปีชงหรือเปล่า
เออ
อะไรอย่างนั้น
และ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ที่บอกความจำเสื่อมไปวันนั้นคือเสื่อมยังไง
ก็เสื่อมเลยคือผมมาตอนนี้ผมก็จำไม่ได้ว่าวันนั้น
ไปทำอะไรมาบ้าง
หมาตัด
เออ
ยังไงแล้วก็คือพอมาเล่าเหตุการณ์เพื่อนมาเล่าให้ฟังอ่ะหลังจากล้มปุ๊บเราช็อกช็อกแล้วก็พูดคำเดิมๆอ่ะอุ้ยแบบเราเป็นแผลผมเป็นแผลกูเป็นแผลเยอะแค่ไหนวะอะไรเงี้ย
เออเออเออ
แล้วก็ พาไปโรงพยาบาล แล้วก็เช็คสมองเข้าเครื่องเข้าอะไรเงี้ยซึ่งผมมาจำไม่ได้เลยว่าเราไปโรงพยาบาลตอนไหนคือรู้ตัวอีกทีคือเช้าของวันถัดไป
เออ อ๋อ
ตอนนี้ผมก็นึกไม่ออกมัน
คือหมายถึงว่าช่วงเวลาของตรงนั้นอะเราหายไปเลย
ช่วง เราหายไปเลย
ใช่ใช่น่าจะเป็นอาการช็อก
เออ
ของสมองแล้วมัน
แต่ก็คือช่วงเวลาอื่นเรายังจำได้หรือว่าบางช่วงเวลาก็หายไป
จำได้
จำได้แค่ว่าเริ่มขับ จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเป็นหมา
แล้วคือดับ
อ่า
ดับ
ความจำตรงนั้นดับไป
เรื่องจอ
ใช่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 
อาจจะกระทบกระเทือนตอนช่วงนั้น
เออ
ใช
เราก็เลยบอกว่าคิดว่าเป็นเพราะปีชง
่ ครั้งแรกที่สัมผัสได้แล้วกันที่ต่อจากนั้นก็อ่ะถ้าชงก็แก้เลย
เออ
ชงแล้วแก้เลยก็ไปแก้เลยแก้เลย
โอเค 25%ก็คือ 10% ก็แก้ละ
25% ก็
แก้แล้ว
ใช่ใช่
ก็หวานน้อยอ่ะ 25%
เออ อ่า
แล้วของพี่วอหวานแค่ไหนคะ
อ่ะ หวานมากไหมคะ
อ่ะ อันนี้คือมาชงอะไร
อ่ะชงไงปีชง
เออชงไงชงไงชงปี
อ๋อ
ปีชงปีชง
ชงปีชง
อันนี้ชงแบบชง
ปีชง
อ่า
ไม่ใช่ปีชงนะ
เออ
คือว่า
พี่ บอมีไหมคะ
มีคือไม่ค่อยได้ดูเลยครับ ถ้าเกิดมีเกิดแบบเขานะที่แบบภาพหายไปเลยคือตอนผ่าตัด ก็คือจำไม่ได้ว่าตัวเองผ่าไปตอนไหนหลับตาปุ๊บตื่นมาเลย
โดนวางยาสลบ
อันนั้นภาพตัด
เขา
โดนวางยาสลบ
ครับ
ไปกัน
อันนี้ไม่รู้ตัวเหมือนกัน
เออ
ก็จำไม่ได้ว่าตัวเองโดนผ่าโดนกรีดอะไร
คนละเรื่องอะ
เออ
เออ
นะฮะ
แต่ว่าไม่ได้แบบว่าคนบอกว่าคนมีคนมาทักอะไรแล้วต้องไปทำอะไรคือยังไม่เป็น
เออเออ
ไม่มีครับเพราะว่าไม่ได้ไปดูอะไรแบบนั้นเลยครับใช่
แบบนั้น เออเออ
อ๋อ
ครับก็เลยแบบยังไม่มีคนทัก <laughs> ไม่มีอะไร
แล้วมีคนขอเลขไหมคะ
โอ้ยขอประจำครับ
เราแม่นไหมคะ
ทั้งใน X
แม่นไหมแม่น
ไม่ไหมไม่ไหม
ทั้งใน
ไหมไหม
ไม่ไหม
เราแม่นไหม
เอาแล้ว
เดี๋ยวนี้เริ่มไม่แม่น เดี๋ยวนี้เริ่ม
เอาไปพูดกับเมื่อก่อนแม่นอยู่เหรอ
คือ ใช่แต่ก่อนผมแม่นมาก
เฮ้ยจริงเหรอ
เคยให้รางวัลที่หนึ่งด้วย
มา
ใช่ใช่แล้วก็ คือผมทำอย่างเงี้ยปุ๊บ
อ่ะ
ออกเลย
จริงเหรอ
ออกแบบ เพิ่งผ่านมา
<laughs>
เออประมาณเนี้ยคือ ไม่รู้เหมือนกันมันอาจจะแบบว่าตรงล็อกกับตรงนั้น
อ่าเป็นช่วงเวลาเป็นช่วงเวลา
เหมาะเจาะกันอะไรอย่างงี้
เคยมีแฟนๆรวยด้วยเลขเรา
ตอนนี้จนกันหมดเลยครับ ตอนนี้ไม่มีใครรวยเลยจากรวยๆนะไป
อ๋อเหรอ
เออ
ตามเลขเราเนี่ย
เออแต่พอ
<laughs>
ตอนเนี้ย
มาเล่นซีรีส์ที่เกี่ยวกับ
ดวง
ดวงก็
เนี่ย
ชอบไหมคะ
เออมันดีมายกลับมาเพราะมัน
เพราะดูส่วนตัวก็คือเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งเหมือนกัน
เออ
คือจริงๆแล้วอ่ะ ไอ้ที่เรื่องดวงที่มาแต่งงานกันอ่ะผมว่าเป็นส่วนที่รองส่วนที่หลักก็คือพอมาแต่งงานกันน่ะ ตัวละครสองตัวเนี้ย เริ่มมีความใกล้ชิดกันโดยที่ตอนแรกอ่ะไม่ได้อยากจะใกล้ชิดแต่ว่าอีกตัวหนึ่งอ่ะทำเพื่อเงินเพราะว่าเขามาจ้างแต่งงาน เราก็ต้องไปเจอสถานการณ์ต้องมาเจอความใกล้ชิดความผูกพันอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องของแบบว่าคนสองคนที่มาอยู่ด้วยกัน
เออเออเออ เออ เอาคือ ดวงมันแค่เป็นแค่ส่วน
ใช่ดวงมันแค่แบบช่วงเริ่มต้นครับว่าต้องมาอยู่ด้วยกัน
นิดนึง
เป็นเหตุให้
แต่คราวเนี้ยมันก็อาจจะเป็นดวงก็ได้ที่ทำให้เราเข้ามาเจอกันได้เจอกับคนนี้อย่างใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออเป็นเหตุเฉยๆหมายถึงในซีรีส์
อาจจะเป็นโชคชะตาใช่
แล้วในชีวิตจริงเชื่อไหมคะว่าดวงทำให้เรามาเจอกัน
เจอกันเออ
ดวงไหมก็ถ้าเกิดคนจะพูดอย่างนั้นก็ได้ คนจะพูดว่า มันอาจจะปูทางมาตั้งแต่แรกตอนที่เราเกิดอะไรอย่างนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยคือเราใช้ชีวิตมาตั้งแต่เกิดเนี่ยมันมีแผนของมันอยู่แล้ว ให้เส้นทางนี้มันมาบรรจบกันอยู่แล้ว ใช่ครับ
ก็จริงนะ
อืม
ก็จริง
ตั้งแต่เกิดแล้วตั้งแต่สภาพแวดล้อม
นี่ กี่ปีแล้วนะที่เราเป็น partner คู่กันมาแล้วโอ้โห
โว้ย
เกือบ10 ปีเกินห้า
เจ็ด
ตัวเลขเริ่มไม่แม่นละครับ
ที่ว่า
เริ่มไม่แม่นแล้วเริ่ม
เออทำไมมันเริ่มจำ
เดี๋ยวนะวันที่แฟนมีเราบอกกี่ปี
แบบ
เจ็ดปะ
เจ็ด
6-7 ปีประมาณนั้นนะครับ
เจ็ดใช่
6-7
อ๋อที่เราถามว่าอาถรรพ์ใช่ไหม
อ๋อ
เออ
อ๋อน่า
อ๋อเออเออ
เออ
จะอาจจะ
แจมเออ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 
เออ
ก็
ใช่
ตอนนี้ก็ไม่ต้องไปแก้ชงอะไรแล้วเนาะไม่ต้อง
เจ็ด
ไม่มี
แก้
ไม่มีอะไร
ไม่มีมันเหมือนแบบ ถ้าเกิดคุณมีพ่อแม่พี่น้องอะไรเงี้ย แล้วเป็นปีชงด้วยกันเราก็คงจะไม่ได้ไปเราก็ปล่อยไปตามปกติใช่ครับ
นี่เรื่องที่เท่าไหร่เราการทำงานร่วมกันในซีรีส์เนี่ย เราจำได้ไหม
ดอกนีออนนี่นับไหมฮะ15 EP ละ1 นาทีอะไรเงี้ย
จำนะ
นับใช่ไหม
อันนั้นก็ไม่นาน
ไม่เลยที่ผ่านตา
เออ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 
ก็มีกี่เรื่องอันนั้นนับด้วยไหมที่ผ่านมาก็
อาจจะให้แล้วกัน
โอ้เยอะนับไม่ได้
แล้วถ้าอย่างนั้นเยอะนะ
โอ้มันอ่ะโอ้ยหก
จำเรื่องแรกได้ไหม
แต่ มันเป็นยิบยิบย่อยๆ
เออ
เรื่องแรกคนรักรุ่นพี่ครับ
อ่า
ใช่ รักรุ่นพี่
อ่ะก็แล้วเรื่องนี้จะได้ดูเมื่อไหร่คะ
ป
เร็วๆปีหน้า
ี
ปีหน้าแน่นอนปีหน้าแน่นอน
เร็วๆนี้
เดี๋ยวนี้
เร็วๆนี้
เอา
ปีหน้าปีหน้าแน่นอนเพราะไม่น่าทันปีนี้แหละ
เออไม่
ไม่น่าทันปีนี้นะ
ปีนี้ไม่ทันแน่นอนนะ
เออ
อาจจะต้องเรื่องดวงแล้วนะปีเนี้ย
อ่าจะเรื่องโดดเนี่ย
ถ้าทันอ่ะ
เอาเราก็ไปดูดวงใช่ป่ะ
ทันอาจจะต้องเป็นนาที
เออ
ไปถึงแฟนคลับต้องพึ่งดวงไม่ใช่
เออ
ใช่ครับ
เออ
อ่ะโอเคขอบคุณค่
อ่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ะ
ครับ
ครับ
แป๊บนึงนะ
บอกว่าเออกูคนดี
แต่เร่งอยู่ดี
ไม่ใช่ ก็ยืนคุยกัน เนี่ยผมไม่ได้ขอไปเล่นด้วยเรื่องนี้เออก็ไปกันเล่น
ไม่ได้
โล่งโล่งแบบ
สุดหล่อ
ต้องเรียกสุดหล่อไม่งั้นไม่
ไม่งั้นไม่หันนะ
อยากให้ดาราจีนมาแล้วอยู่สภาพนี้จังเลย
หลอกล่อ
เขาก็
มา